ตักใส่ถ้วยนะคะ บีบมะนาวนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ammie Sipo นะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็หยุดอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะ ก็เล่นโทรศัพท์ไปเผอิญเปิดไปเจอคลิปสอนทำลาบหมูนะคะ เห็นเขาทำลาบหมูแบบดูน่ากินมากก็เลยอยากจะทำบ้างนะคะ ก็เลยลองมาเปิดตู้เย็นดูนะ ว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้างที่จะพอทำอยากกินเป็นแนวแบบอาหารอีสานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไปเจอแตงกวานะคะ เจอเห็ดแล้วก็เจอหมูสับนะคะ ก็เลยวันนี้อยากจะมาทำให้เพื่อนๆดูสามเมนูง่ายๆนะคะ
ก็จะมีเมนูที่หนึ่งเป็นลาบหมูนะคะ เมนูที่สองนะคะก็จะเป็นตำแตงนะ แล้วก็เมนูที่สามนะคะจะเป็นแกงเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ
วัตถุดิบที่ใช้ในการทำลาบนะคะ ก็จะมีหมูเป็นหมูสามชั้นนะคะหั่นชิ้นแล้วก็หมูสับ อันนี้หอมซอยนะ แล้วก็ใส่มะนาว อันนี้ผักนะคะ เราไม่มีผักชีนะ แต่ว่าที่บ้านปลูกต้นโหระพาก็ใช้เป็นใบโหระพาแทนนะคะ
แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ จะมีอันนี้ผงนัว พริกนะคะ ข้าวคั่วนะ ผงลาบนะคะ แล้วก็ น้ำปลานะคะ เริ่มทำกันเลยนะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่ หมูนะคะลงไปนะ ใส่น้ำปลาลงไป ก็ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ เอาหมูไปรวนกับน้ำนะ ก็ผัดให้มัน สุก สุกประมาณนี้พอนะคะ เทหมูลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่น้ำปลาลงไปก่อนเลยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อน
ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่หอมนะคะ ใส่พริกป่น ใส่ไปเยอะๆเลยนะ ผงลาบนิดนึงนะคะ ผงนัวนะคะ
จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนภาชนะนะคะ เอามาใส่กระทะแทนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าถ้วยมันเล็กไปนิดนึงนะคะ คนแล้วดูจากสีคิดว่าไม่น่าจะเผ็ดนะคะ ก็เติมพริกป่นลงไป
จากนั้นก็ใส่ ใส่ผักหอมลงไป บีบมะนาวนะคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ในการทำแกงเห็ดนะคะ ก็จะมี
เป็นเครื่องแกงนะคะ จะมีหัวหอม พริก แล้วก็ตะไคร้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาโขลกให้เข้ากันนะคะ เป็นเครื่องแกง
น้ำปลาร้านะคะ นี่นะ เหมือนเดิมค่ะ ผงชูรสนะคะ เห็ดนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นเห็ดชิเมจินะคะ อันนี้ซื้อมาจากโลตัสนะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
โขลกเครื่องแกงให้เข้ากันก่อนนะคะ จะใส่เป็น ตะไคร้ลงไปก่อนนะ
เพราะว่าตะไคร้นี่มันจะ บดยากนะคะ ก็ ตำให้เข้ากัน
ใส่หัวหอมลงไปนะ ใส่พริกนะคะ อันนี้นะได้แล้วนะคะ เครื่องแกงที่เราตำเรียบร้อยแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เปิดแก๊สนะ แล้วก็ตั้งน้ำ
ใส่เครื่องแกงลงไปเลย แล้วก็รอให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะ อันนี้ ใส่ไป ประมาณหนึ่งทัพพีกับอีกนิดๆก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้า ไม่เค็มเดี๋ยวจะเติมเพิ่มนะคะ
จากนั้นก็ใส่ ผงนัวลงไป แล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ
ก็คนให้เข้ากันนะคะ
ตักใส่ถ้วยนะคะ
หน้าตาแกงเห็ดของเรา น่ากินมากเลย เมนูต่อไปนะคะ ก็คือตำแตงนะ
อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ มะนาว น้ำปลาร้านะ น้ำตาลปี๊บนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็แตงกวานะคะ ลูกใหญ่ แล้วก็ผงนัวนะคะ
เริ่มแรกนะคะ ก็จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ ก็ตำให้เข้ากัน
ใส่มะเขือเทศลงไป ก็ใช้สากกระเบือนะคะ วนๆแบบนี้นะคะ ให้น้ำมะเขือเทศมันออกมานะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ นี่นะ
ใส่ผงนัวลงไปเลยนะคะ
จากนั้นเราก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะ ชิมรสชาตินะ
ลองเริ่มใส่มะนาวนะคะ
บีบมะนาวลงไปนะ แล้วแต่ความชอบเลยนะ อันนี้เราจะไม่ชอบเปรี้ยวมากนะคะ ก็จะใส่มะนาวแค่นิดเดียวพอ คนคนคนสับแตงกวาลงไปเลยนะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาชิมกันอีกที อืม
มีความ มีความเปรี้ยวเค็มหวานกำลังดีนะคะ เดี๋ยวมาตักใส่จานกันเลยค่ะ
นี่นะคะหน้าตาอาหารอีสานฝีมือของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีตำแตงนะ แล้วก็ลาบหมู อันนี้แกงเห็ดนะคะ กินกับข้าวสวยนะคะ ไม่มีข้าวเหนียวก็กินข้าวสวยได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปลองชิมฝีมือกันดีกว่าค่ะ กินข้าวกันดีกว่าค่ะทุกคนส้มตำนะคะ แซ่บมากค่ะ อันนี้นะคะ แกงเห็ด หนัวมากค่ะ อื้อหืออร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ
นี่นะคะตำแตง แกงเห็ดชิเมจินะแกงเห็ดนี่มันเป็นเมนูที่ท ง่ายนะคะ แล้วก็แซ่บมาก เดี๋ยวเรามาถาม พี่ท็อปกันนะคะ พี่ท็อปเป็นคนที่เราต้องทำอาหารให้กินนะคะ ว่าถูกใจอาหารของเราในวันนี้หรือเปล่า
ไม่ถูกใจเลย
พี่ท็อปคะ อะไรอร่อยที่สุดคะ ให้อันดับหนึ่งเป็นอะไรดีคะ
อันดับหนึ่งเป็นน้อง ammie อร่อยสุด
โอ้ my god สตอม
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Ammie Sipo ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ